สองอาทิตย์ให้หลัง หลังจากเชื้อไวรัสระบาดทั่วเมือง
หยุดก่อน อืม ฉันไม่เคยอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะนะ
อีน่าขยะแขยง เดี๋ยวก็เป็นอย่างพวกมันหรอกลุง
อืม งั้นขอเช็ดหน่อยก็แล้วกัน
อ่า ให้ตายสิบิว โอ้โคตรเหม็นเลยว่ะ
บางคนยังมีชีวิตอยู่
ตรงนั้นไง
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะ
วางมันลงซะ
โอ้ตายโหงแล้ว ตายโหงแล้ว พวกมันบุกเข้ามาแล้วฮะอะไรอะ
ออกไปซะ
ยา ยา กระสุนปืนอร่อยใช่ไหมฮะ
รวมกลุ่มกันไหม
เออ
ระวังตัวด้วย
Merry Christmas นะลุง
หาที่หลบซะ
เฮ้ย พวกเราอยู่ตรงนี้ พวกเราไม่ได้ติดเชื้อ เราอยู่ตรงนี้ บ้าจริง ฮะ เออ ฮะ ฮะฮะ
สถานการณ์ไม่สู้ดีเลยนะเนี่ย
จะสู้หรือจะหนี จะสู้หรือจะหนี
เอามาต้องพูด
ก็ที่บันไดหนีไฟ
ไปไปไป เข้ามาเข้ามาเลย
อย่ากลับบ้านเกิดแกไปซะ
เฮ้ย
เหรอ
บิลเร็วเข้ารีบขึ้นมา
เร็วเข้าวิว
ฟรานเซส
พวกเราทำได้ ฉันไม่อยากเชื่อเลยพวกเราทำได้อะ
ยังไม่รอดหรอกเราแค่ข้ามถนนมาเท่านั้นนะ ป่าที่สยองนี่ไม่มีวันเลิกราแน่ถ้าเราออกจากเมืองนี้ไม่ได้อะนะ